ผมเชื่ออย่างหมดใจว่าประเทศไทยต้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครองดูแล จึงได้ผ่านวิกฤตการณ์สำคัญสำคัญตั้งแต่อดีตมาโดยตลอด ในสมัยรัชกาลที่หนึ่งก็สงครามเก้าทัพ รัชกาลที่สองและรัชกาลที่สามสงบลงบ้าง รัชกาลที่สี่เริ่มเกิดการล่าอาณานิคมแต่ยังไม่รุนแรง ประเทศเพื่อนบ้านของเราในเวลานั้นก็ตกเป็นเมืองขึ้นกันไปหลายประเทศ พอมาถึงรัชกาลที่ห้าก็เกือบจะสูญเสียประเทศกันในเวลานั้น เนื่องจากการเอารัดเอาเปรียบอย่างที่สุดของประเทศล่าอาณานิคม แม้จะดำรงรักษาความเป็นเอกราชได้ แต่พื้นที่ของราชอาณาจักรก็เหลือไม่เท่าเดิม สยามประเทศผ่านช่วงเวลานั้นมาจนกระทั่งถึงการเปลี่ยนแปลงการปกครอง ซึ่งเหตุการณ์นี้ร้ายกาจกว่าการล่าอาณานิคม เพราะเป็นการกระทำของคนในชาติ นั่นหมายถึงสมบัติแห่งราชวงศ์ถูกแบ่งสรรปันส่วนเอาตามใจชอบ แต่ประเทศชาติก็ยังคงผ่านยุคนั้นมาได้
ที่เป็นเช่นนั้นเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังคงปกป้องคุ้มครองประเทศ ทำให้ผู้คิดทำลายคิดร้ายไม่อาจทำได้ต้องแพ้ภัยตนเอง ก็ต้องดูกันไปอีกครับว่าใครจะได้รับบทลงโทษจากเบื้องบนอีก ขออย่าให้พ้นในสามวัน ขออย่าให้ทันในสามเดือน ขออย่าให้เคลื่อนในสามปี ซึ่งผมเชื่อว่าประเทศนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ วันนี้สยามนี้มีเรื่องเล่ากับตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ขอนำเสนอเรื่องราวของเทวรูปองค์สำคัญในพระที่นั่งไพศาลทักษิณพระบรมมหาราชวังมาเล่าสู่กันฟัง พระสยามเทวาธิราช เทวรูปองค์นี้รัชกาลที่สี่ทรงมีพระราชดำริให้จัดสร้างขึ้น โดยพระองค์เชื่อว่าสยามประเทศนี้รอดพ้นจากภัยยันอันตรายและภัยพิบัติต่างๆ คงจะต้องมีเทวดาคอยปกปักรักษาเป็นแน่แท้ จึงสร้างรูปหล่อเทพเทวดานั้นขึ้น เพื่อใช้สักการะบูชา พระสยามเทวาธิราชมีขนาดความสูง แปด นิ้วกว้าง สอง นิ้วหล่อขึ้นจากทองคำทั้งองค์ ลักษณะเป็นเทพเทวดาตามคติความเชื่อของไทย พระหัตถ์ด้านขวาถือพระขรรค์ พระหัตถ์ด้านซ้ายยกขึ้นจีบเสมอพระอุระ พระสยามเทวาธิราชต่อมาได้ถูกสร้างขึ้นอีกหลายวาระ ซึ่งมีวาระหนึ่งที่ในหลวงรัชกาลที่ห้าทรงโปรดเกล้าให้สร้างขึ้น ลองมาดูพระพักตร์ของพระสยามเทวาธิราชองค์นั้นหน่อยไหมครับว่าเหมือนใคร นั้นพอจะเป็นคำตอบได้ไหมครับว่า องค์เทพเทวดาผู้นั้นคือใครกันแน่